ล่าสุดขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ยิ้มกันแก้มปริเลยทีเดียว ตูมตามเดอะสตาร์แจ้งข่าวดี แฟนสาวอย่างอาหลีตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ งานนี้ baby มาแล้ว ตูมตามเดอะสตาร์เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่กับแฟนสาวอย่างอาหลีอย่างเป็นทางการโดยการโชว์ภาพเป็นชุดบ่าวสาวพร้อมถือทะเบียนสมรส เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ล่าสุดมีข่าวดีทั้งคู่เปิดเผยมาเห็นแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวไปเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ พร้อมถือใบอัลตราซาวด์แสดงผลที่ยืนยันว่าภรรยาคนสวยตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ